เอซ ซิสเต็ม โซลูชั่น ตัวจริงโซลาร์เซลล์ คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน
เราอาจจะมีความเห็นที่ไม่ได้เหมือนกัน 100%นัก
โอเคโอเคครับ
นิสัยพี่จะเลวอย่างนี้นี่คือความเลวส่วนตัวของพี่นะคุณให้ผมขับรถอะไรสักอย่างที่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมากูรับผิดชอบกูซื้อซากได้นะ
อืม
โอ้โหกูซัดจมเกเลย
อืม
รถทุกคันมีจุดด้อยหมดแหละครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วอะ รถคันไหนมันมีสิ่งที่ตรงความต้องการของคุณมากที่สุดแล้วเดินเร็วด้วยนะ
ครับ
เดินเร็วจนวันหนึ่งมีคนเอาคอมแอร์กับอินเวอร์เตอร์ไปวางบนพื้น
คอมแอร์เออ
แล้วเขาก็สะดุดตุ้ม
โอเคครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่บน Nissan Almera Minor Change ปี 2023 นะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่แพน DayDreamDrive นะครับหรือ THECLIPCarReview นะครับผมไปกดติดตามกันได้นะครับลิงก์อะไรบนหน้าจอและบน description ใน comment section ของผมเลยนะครับผมวันนี้ก็แบบคือทุกคนก็คงเห็นคลิปผมแล้วแหละที่แบบว่าไปพารีวิวรอบคัน test drive มา สักพักหนึ่งไปสามารถดูพาชมรอบคันอะไรตรงนั้นได้วันนี้ก็เลยมาชวนพี่แพนมาพูดคุยกันดีกว่าครับ สบายๆ conversation ผมถามว่าแบบเอ้ยเรา
ครับ
รู้สึกยังไงกับ Nissan Almera บ้างครับเอาเรื่องแบบว่า feel การขับขี่อะพี่ feel การขับขี่เครื่องเกียร์ช่วงล่างพวงมาลัยเบรก input อะไรต่างๆพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โหเครื่องเกียร์ช่วงล่างพวงมาลัยเบรกถ้าในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับตัว Almera เนี่ยผมคิดว่าหลายๆท่านก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเขาใช้เครื่อง 1,000 cc เทอร์โบ
ครับ
รหัส HRA 0 1.0 ลิตรเทอร์โบก็เป็นเทอร์โบธรรมดาหัวฉีดก็เป็นหัวฉีดธรรมดาไม่
ครับ
direct injection เขามีพลัง 100 แรงม้าแรงบิด 152 นิวตันเมตร
ครับ
ในการแสดงออกจริงๆคิดว่า ถ้าเราวัดกันในกลุ่มของ Eco Car ที่เป็น 4 ประตูซีดาน
อืม
ถามว่าใครแรง
อืม
ไอ้เจ้า Almera เนี่ยถือว่าเป็นรถที่วิ่งหัวในเรื่องของ
วิ่งหัวหมายความว่าไงครับวิ่งหัวหมายความว่าไง
วิ่งหัว คำว่าวิ่งหัวหมายความว่า
อืม
อยู่หัวแถว
โอเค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 ครับครับ
หัวแถว ขออภัยที่ใช้คำศัพท์รุ่นโบราณในสมัยพวกผมซิ่งข้างถนนกันน่ะถ้าใครบอกวิ่งหัวหมายถึงว่าไอเนี่ยมันวิ่งอยู่แถวอันดับ1อันดับ2อันดับ 3
<laughs> อืมอืมอืมครับ
Almera เนี่ยเป็นรถวิ่งหัวแต่ว่า มันก็จะมี Honda City Turbo อย่างที่เราทราบกันว่า City Turbo นั้น
122
เขา122แรงม้าแล้วแรงบิดเขา173นิวตันเมตรแต่ว่า
ครับ
เวลาออกตัวไป Almera จะไม่ค่อยเสียเปรียบมากเพราะว่าน้ำหนักตัวเขาเบากว่า
ประมาณ100 โลถึงไหมครับ
เกือบ100
หรือว่าอืมอืมอืม
กิโลกรัมซึ่งนั่นก็คือน้ำหนักแบบครึ่งหนึ่งของตัวพี่อะ
ครับ
เยอะนะ
ครับ
เยอะนะ
ครับเยอะครับเยอะเยอะสำหรับไซส์นี้ถือว่าเยอะก็ 10%ของน้ำหนักทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันพันหน่อยๆไอตัวเรื่องระบบ cooling เครื่องอย่างเงี้ยครับกับ City กับ Almera ต่างกันไหมครับ
เมื่อเทียบในรถคันที่พี่ไปใส่พวก water temp
ครับ
ที่เจ้าของก็ใส่พวก water temp มาอะไรอย่างนี้ดูนะ
อืม
ความร้อนในตัวเครื่องเนี่ยกลายเป็นว่า Honda ค่อนข้างเยอะกว่า
ครับ
อาจจะเป็นไปได้ว่า Honda เนี่ยเขายัด boost เทอร์โบเยอะ แต่ด้วยความที่ 1,000 ซีซีเท่ากันเนี่ย Honda เรียกพลังออกมาเยอะกว่า ความที่เราเรียกพลังออกมาเยอะกว่าเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดความร้อนมากกว่าก็ได้ พูดในแง่ของอัตราเร่งนะครับ พูดในแง่ของอัตราเร่งในภาพรวมเนี่ย
ครับตาเร่งครับ
Honda City ยังเหนือกว่า
อืม
เพียงแต่ว่าช่วงต้นต่างกันไม่มากยิ่งเข้าช่วงปลาย
แต่ปลายไหลกว่าอืม
Honda City จะไหลดีกว่า
อืมแล้วระดับEco
อันนี้
Car 1.0 Turbo อย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่า
ครับ
พี่ๆน้องๆเราแบบใช้ในเมืองนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แพนรู้สึกยังไงบ้างครับเพียงพอไหมขาดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้อันเนี้ยพูดให้เข้าใจง่ายนะครับ คุณถามตัวเองเลยว่า เวลาคุณขับพวกอย่างเช่น Honda Civic 1.8 หรือว่า
ครับ
Altis 1.6 เนี่ยคุณขับรถพวกนี้คุณบ่นว่าอืดปะล่ะ
อืม อืม
ถ้าคุณขับรถพวกนี้แล้วคุณไม่บ่นว่าอืดคุณขับไอ้นี้แล้วคุณบ่นว่าอืดเนี่ยจะกลายเป็นว่าคุณมโนแล้วเพราะว่าตัวเลขอัตราเร่งเวลาเราจับเวลาออกมารถอย่าง
ครับ
Almera หรืออย่าง City เนี่ยพวก Eco Car 1000 cc Turbo เนี่ยมันสามารถสู้พวกรถขนาดใหญ่กว่าที่เป็นเครื่อง 1,800 ได้
ครับ
อย่างช่วงเร่งแซงอ่ะเราใช้บ่อยเร่งแซงนะครับ
อย่างแรงเลนสวนอย่างเงี้ยครับต่างจังหวัด2เลนมาต้องแซงขับรถบรรทุกอย่างเงี้ยคิดว่า
80 ไป120เนี่ยก็ประมาณไม่เกิน9วิ
อืม
ซึ่งในช่วงแถวๆ9วิก็เท่ากับรถเครื่อง 1,600 1,800
อืมส่วนไอ้ตัวเครื่องไอ้พวก NVH อะครับไอ้ตัวสั่นสะเทือนของเครื่องอะ
ครับ
เอาจริงๆผมคิดว่า smooth กว่า City นิดนึงเพราะว่าผมถ้าผมจำไม่ผิด City มันไม่ใส่ไอตัว balance shaft ที่ เครื่องยนต์นะครับเหมือนนิสสันจะใส่เพราะว่าก็เลยรู้สึกว่านิสสันจะเดินเนียนกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เราอาจจะมีความเห็นที่ไม่ได้เหมือนกัน 100% นัก
โอเคโอเคครับ
สำหรับผมคิดว่าช่วงที่เรา ลงคันเร่งนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าอย่างเงี้ยเราขับอยู่เรากดคันเร่งหนักๆไป
อืม
ป๊าดอย่างเงี้ย
อืม
เครื่องของนิสสันเนี่ยความสั่นสะเทือนน้อย
น้อยครับ
Honda มันจะมีความแบบเราจะรู้สึกว่ามันมีความสั่นสะเทือนแบบเป็นความถี่แปลกๆที่แบบ
อ่าใช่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 
ฮืด
นั่นแหละพี่ใช่ครับ
ฮืดอย่างนั้น
อันนี้ผมเห็นด้วยครับใช่ครับที่จะถามก็คือประเด็นนี้แหละครับ
ใช่แต่ในทางกลับกันเวลาที่เราใส่เกียร์ดีจอดนิ่งๆแล้วเหยียบเบรกไว้ครับ
อืม
คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเครื่องนิสสันเนี่ยมันจะสั่นเป็นลูกๆเลย
อ่า โอเคโอเคครับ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 อืม
คิดว่าเพราะอะไรรู้ป่ะให้เป็นสมมติฐานแต่ว่าเราลองคิดดูแล้วกันว่าพี่พูดถูกไหมเครื่องยนต์ของทั้งสองรุ่นเนี่ยเราไม่ปฏิเสธนะว่าต้นทุนในการสร้างเครื่อง
อืม
Honda แพงกว่า แล้ว Honda เนี่ยใช้ Direct Injection
ครับ
ซึ่ง Direct Injection มีผลทำให้ การจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากมันถึงมีความประหยัด ในขณะที่ระบบของนิสสันเนี่ยจะเป็นหัวฉีดแบบธรรมดา ซึ่งข้อดีก็คือราคามันถูกไง
ครับ
เปลี่ยนง่ายซ่อมบำรุงง่าย แต่ข้อเสียคือในเมื่อเทคโนโลยีของมันเป็นเทคโนโลยีที่ยังเก่าอยู่ในแง่ของการลดมลภาวะ การที่คุณจะมาผ่านมาตรการ Eco Car Phase 2เนี่ยที่เขาตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่า CO2 คุณต้องต่ำกว่า100อ่ะ
ครับ
คุณก็ต้องจูน รอบต่ำๆเนี่ยให้มันไอเสียมันน้อยมากเลย
อืมอืม
ด้วยลักษณะนี้คุณสังเกตออกมาดีว่า Honda 99 กรัมต่อกิโลเมตรในเรื่อง CO2 ในการขับปกติแม่งไม่แสดงอาการอะไรเลยแต่เครื่องของนิสสันรอบต่ำความเร็วต่ำๆเหยียบเบรกค้างอะไรเงี้ยสั่น
ครับ อืม อืม
แต่ว่า CO2 เยอะกว่า อันนี้คือเรื่องของเทคโนโลยี
อืม ของนิสสันเกิน100ใช่ไหมครับ
ของนิสสันไม่เกินครับ Eco Car Phase 2ทุกคันห้ามเกิน 100
อ๋อ อืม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 
แต่ของนิสสันเนี่ยตัดเส้นที่100พอดีเลย
อ๋อ
มันเลยกลายเป็นที่มาของการที่ว่า
โอเคโอเคคือไม่เกินแต่มันก็พอดีโอเคครับครับครับเพราะว่า City มันก็99แล้วไงพี่นึกออกว่า
เนี่ยนึก ได้เจตี้เขา99แต่เขา99แบบสบายบือสะดือโบเพราะเขาลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยีที่ระบบจ่ายเชื้อเพลิงที่เป็น
อืม
direct injection ก็เลยต้องมารีดเอากับการจูนรอบต่ำให้น้ำมันมันอาจจะน้อยหน่อย
อืม
เครื่องอาจจะสั่นหน่อย แต่ว่าผ่านเรื่องค่ามลพิษ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราดูการใช้งานในเมืองเป็นหลักแบบจอดติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย City น่าจะให้ความสบายได้ดีกว่าใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อืมอืม
แต่ในโลกของรถยนต์ไม่มีความว่าดีไปหมด
ครับ
Honda มีเครื่องที่มีเทคโนโลยี แต่ไอ้เครื่อง P10 ของ Honda เนี่ย ข้อแรกเลย สายพานจุ่มน้ำมันเครื่อง
อ่า
ที่อย่างที่มันมีปัญหากันแล้วว่า
ครับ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 
พอสายพานพวกรถล็อตแรกๆอ่ะสายพานแม่งเริ่มมีเปื่อยมีอะไรลงไปตันในกล่องน้ำมันเครื่อง
อืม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 
น้ำมันเครื่องที่เอาไปหล่อลื่นแม่งเลยกลายเป็นน้ำมันเครื่องที่มีเศษซากพวกนี้ปนอยู่ด้วย
อืม อืม
ข้อต่อมาคือ ระบบหัวฉีด direct injection มันต้องทำงานภายใต้แรงดันสูง ตัวปั๊มตัวหัวฉีดต้องทนกว่าต้นทุนสูงกว่า
อืม
อ่ะก็เป็นสิ่งที่คุณต้องไปจ่าย ในวันหลังๆครับ
เรื่องเกียร์ เขาปรับอะไรไหมครับ CVT
การทำงานของเกียร์ตัวนี้ Xtronic CVT เมื่อเทียบกับตัว 2020 พี่ว่าอาการเปลี่ยนนะ
อาการเปลี่ยน
ของเดิมอะเวลากดออกจากจุดหยุดนิ่งอะ แล้วเวลาที่เกียร์มันเริ่มมีการไล่รอบรถมันไม่ทะยานขนาดนี้
อืม
ไอ้คันนี้ทะยานกว่า
อืมอืม
เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะโปรแกรมเกียร์เพื่อให้มันรู้สึกอะเวลากดคันเร่งมีความรู้สึกสนุกเพิ่มขึ้นมานิดนึง
อืม
อะไรทำนองนั้น
ครับครับแล้วเรื่องความสบายช่วงล่าง handling
เราพูดในแง่ของพวงมาลัยก่อนนะ
อือฮึ
พวงมาลัยของ Almera เนี่ยยังเป็นพวงมาลัยที่จูนมาในลักษณะที่ว่า ก็รถครอบครัวครอบครัวจริงๆอะเพราะรถครอบครัวเนี่ยจะไม่ใช่รถสไตล์
ครับ
performance car เขาจะสนแค่2จุด 1 ความเร็วต่ำ หมุนพวงมาลัยเบาสบาย
ควงง่าย
ข้อ 2 คือเวลาคุณเดินทางไกลๆมันต้อง provide แรงหน่วงมากพอที่จะทำให้คุณสามารถจับเบาๆแล้วไม่รู้สึกเกร็งอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ
ซึ่งใน2หัวข้อเนี่ย Almera ทำได้โคตรดีเลยความเร็วต่ำโคตรเบา
ครับ
ความเร็วสูงโคตรแน่นนิ่ง แต่อะไรก็ตามที่อยู่ระหว่างนั้นน่ะ
ไม่มีเลย
มันจะแปลกมีความรู้สึกแปลกๆในฐานะของคนที่ขับรถแรงๆมาเยอะอะเราจะรู้กันใช่ไหม
คือ ครับ ใช่ครับคืออย่างที่บอกเมื่อกี้ความรู้สึกผมก็คือแบบเรื่องน้ำหนักสองขั้วเนี่ยครับ
ว่าแบบ
มันไม่ใช่ linear progression ที่แบบว่า
เออ
มันเดินค่อยๆหนักค่อยๆเบาตาม speed อะไรเงี้ย มันคือแบบปิดกับเปิดอ่ะเออผมก็เลยแบบว่า
ใช่
อันนี้ผมส่วนตัวถ้าจะให้พูดตามตรง ไม่ใช่จริตตรงนี้แล้วกัน
แต่ในทางกลับกันถ้าเป็นเรื่องของช่วงล่าง feel ช่วงล่างอ่ะ Honda เนี่ยกลับกลายเป็นว่าช่วงล่างเขาเอาใจคนขับรถทั่วไปมากๆเลยมันนุ่มดูล้อดูยางกับดูช่วงล่างนะล้อยางของ Honda เนี่ยเอาใจวัยรุ่นคนซิ่งนะให้ล้อ 16นิสสันล้อคนแก่
อืม 15
ขอบ15ยางแก้ม65ซึ่ง
ลายแก่ด้วย
กู
<laughs> ลาย
นึกว่ายางไซส์นี้จะสูญพันธุ์ไปจากโลกแล้วนะยังมีอยู่ใน
เออเออเออ
Almera
ครับครับ
แต่พอมาเป็นช่วงล่างโช้คอย่างเช่นโช้คสปริงปั๊บนิสสันเอ้าแม่งจูนหนึบติดสปอร์ต
อืม
Honda จูนนุ่มเอาใจพ่อแม่
ไม่แต่ฮอนด้าพี่มันจูนนุ่มก่อนทุกคันเลยนะหรือจะมันหรือเขาเข้าใจว่าแบบ เฮ้ยคนมันจะเอาซิ่งมันต้องไปเปลี่ยน strut อะไรของแม่งต่ออยู่แล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเออก็เลยทำแบบเป็นข้าวแกงแบบขายทุกคนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยจับฉ่ายมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออชิมชิมไปใครพอใจก็อยู่ใครไม่พอใจก็มาไป
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
strut ปรับเกลียวร้านไหนแล้วแต่คุณนะผมไม่ว่ากัน
ในแง่ของความเป็น
เลือก
Almera อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยจุดที่เขาทำมาถูกใจก็คือ เอาน่ะมันอาจจะไม่สบายแบบอ๋อนุ่มนวลชวนฝันแต่พอเวลาคุณอยากสนุกอยากเหวี่ยงเล่นน่ะมันแน่นสู้นะแน่นสู้ระดับที่ว่าอ่ะคุณขับเร็วๆบนถนนใช้คำว่าขับเร็วๆบนถนนเนี่ย มันเอาอยู่นะเว้ยแต่
อืมจริงๆผมอยากดูอีกเรื่องหนึ่งคือเหมือนว่าตอนนั้นผมเอา City กับ Yaris ไปไทยแลนด์นะครับ
ครับ
ไอ้ traction Yaris Ativ อะจับโคตรโหดเลย แทบไม่ให้ขับเลยอะเออปิดแล้วก็แบบถึงจะเห็นรถเสียการแม่งก็เปิดกลับมาใหม่ก็แบบเอออาจจะแบบว่าไม่รู้พี่แพนมีประสบการณ์กับ traction ของตัว Nissan Almera ตัวเก่าหรืออะไรแบบเคยไปแบบ circuit หรืออะไรอย่างงี้ไหมครับครับ
ปีไมเนอร์ไม่ได้เคยขับใน circuit แต่ว่าบนถนนตอนนั้นที่พี่ขับกับไอ้โค้กภาคใต้อ่ะ
อืม ครับ
มันมีช่วงหนึ่งที่ถนนมันโค้งเยอะมากเลยแล้วฝนตกเบาๆด้วย
ครับ ครับ
พี่ก็ แน่นอนครับก็ซัดจมเลยเหมือนกัน <laughs> เพราะ
ครับครับครับ
พี่นิสัยพี่จะเลวอย่างนี้นี่คือความเลวส่วนตัวของพี่นะ
อืม
ถ้าพี่ขับรถราคา10 ล้าน20 ล้านโอ้ไม่เอาอ่ะถ้าชนขึ้นมากูรับผิดชอบไม่ไหว
ใช่ครับ
แต่พอคุณให้ผมขับรถอะไรสักอย่างที่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมากูรับผิดชอบกูซื้อซากได้นะ
อืม
โอ้โหกูซัดจมเกเลย
อืมแล้วเจอพบว่า
Almera สะบัดโคตรสนุก
อืม
ระบบ VDC ของนิสสันเนี่ยผมบอกเลยว่าในบรรดารถยนต์ราคาหลักแสนนะ
อืม อืม
ผมชอบการทำงานของ VDC ของนิสสันที่สุดถ้าเป็นอย่างของ Toyota เวลาทำงานนะครับมันเหมือนมันออกมาเบรกเราอะ สมมติว่าเรากำลังเริ่มจะขับในลักษณะที่มันอันตรายนะระบบของ Toyota VSC ทำงานปุ๊บปื๊ดมันจะบอกว่าเฮ้ยมากไปแล้วนะ
มาไปใช่พี่เลี้ยงเลยอ่ะพี่เลี้ยงเลยอ่ะแม่อ่ะเออ
พอนะ พอนะ เฮ้ยพี่เลี้ยงยังน้อยไปพี่ใช้คำว่าเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองดีกว่า
อ๋อจะ
เป็นอย่างนั้นเลย
<laughs> มาเซอร์ฮะมาเซอร์
ใช่แต่
โอเค
VDC ของนิสสันอ่ะเหมือนเป็นเพื่อนที่มันสติดีกว่าเราหน่อย
อืม
แต่มันก็แอบเชียร์เรานะ
อืม
เวลาพี่ซัดโค้งแล้ว VDC ทำงานเนี่ย VDC ของนิสสันจะทำนิสัยมันก็เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เบานิดตรงนี้เบานิดเอ้ยแต่ตรงนี้ส่งได้ตรงนี้เบานิดเดี๋ยวนี้ส่งได้อันนั้นเดี๋ยวกูค่อยๆช่วยประคองให้ช่วยให้สะบัดนิดหน่อยไม่เป็นไรสนุกสนุกเป็นไงสนุกไหมมึงยังไม่ตายเนาะนี่คือ
อืม อืม
VDC ของนิสสันมันเป็นนิสัยอย่างนี้ ค่ายหนึ่งที่ทำระบบพวกนี้มาเหมือนกับนิสสันคือ Ford
อืม
Ford ก็มีนิสัยคล้ายกันก็คือ มันใช้ระบบเพื่อช่วยให้คุณไปเร็วขึ้นโดยไม่ตาย
สนใจติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แต่ยังลังเล กังวลว่าติดตั้งไม่ได้มาตรฐาน หรือผู้รับเหมาทิ้งงาน มาคุยกับเอสิครับ ติดตั้งโดยมืออาชีพ คุยง่ายเหมือนเพื่อนสมัยมัธยม จบงานไวอย่างกับทีม F1 และที่สำคัญเอสไม่หนี ไม่หาย ไม่ทิ้งงานแน่นอนครับ เพียงบอกว่ามาจาก Carnest รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน สำนักงาน หรือโรงงาน โทร 082-656-6945 add Line @acess และอ่านรายละเอียดต่อได้ในคำอธิบายคลิปด้านล่าง ACE System Solution ดูแลบ้านคุณเหมือนบ้านเรา
พี่ขอแบบจำกัดความรวมๆให้นิดนึงครับว่าคนที่แบบ มองแล้วแบบน่าชอบคันนี้แบบว่าใครหน้าตาเจ้าของเนี่ยชอบแบบน่าจะชอบแบบเนี้ยครับมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นคนสวยไงครับ
โอเคคนสวยนะฮะโอเค
เอาเป็นว่าคนแบบไหนที่เหมาะกับ Nissan Almera นะ ก็คือคนที่ คุณอยากจะซื้อ Eco Car คุณมีงบซื้อ
อืม
Eco Car แต่ว่าคุณอยากได้เรื่องของพละกำลังเรื่องแรงจากความเป็น 1,000 cc เทอร์โบ
อืม
แล้วก็ character การขับขี่ที่ช่วงล่างอาจจะไม่ได้สปอร์ตเท่า Mazda 2 เบนซิน แต่พลังเครื่องคุณได้เปรียบ คนที่ซื้อก็คือคนที่มองหาในเรื่องของพละกำลังสำรองสำหรับใช้งานทั้งในเมือง แล้วก็วิ่งทางไกล ประเด็นสำคัญก็คือถ้าคุณชอบขับรถเร็วเนี่ย อันเนี้ยคุณจะได้ใช้ประสิทธิภาพของ Almera ได้คุ้มค่า
ครับแล้วถ้าอย่างเงี้ยก็มาถึงจุดที่แบบว่าอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าตัดเชือกนิดนึงอะครับเพราะว่า
ครับ
มันก็จะมีYaris Ativ Honda City MG5 บางคนก็คำนึงนะพี่ถูกปะล่ะมันก็ขายดีอะ
ก็นับรวมด้วยก็ได้ครับ
รวมหมดอะ
เราไม่ต้องมองว่าใครเป็น eco ไม่ eco มองว่าคุณกำตัง 750,000 อะ
การแข่งขันใน segment โซนนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับ
การแข่งขันใน segment นี้นะ
ครับ
พูดได้เลยว่าเจ้าตลาดเนี่ย
เทียบกัน
มันก็คือ Yaris Ativ ตัวใหม่กับ Honda City อยู่แล้วเพราะว่าคนที่ซื้อรถเหล่านี้ส่วนหนึ่งคือเขามาพร้อมความใฝ่ฝันที่เขาอยากจะได้รถพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ในขณะที่นิสสันเนี่ยมันมักจะไม่มีใครมองบนรถในฝันนะครับ แต่คนที่ซื้อนิสสันเนี่ยก็คือคนที่พอไปมองเจ้าตลาดแล้วเจ้าตลาดไม่ตอบโจทย์เขา
อืม อืม
แต่นิสสันเนี่ยคือค่ายที่เหมือนกับเขาก็ รู้ตัวนิดๆแหละว่าเขาไม่ใช่ลูกรักเนี่ยความไม่ใช่ลูกรักเนี่ยทำให้คุณกล้าที่จะพยายามมากกว่า อย่างสมมติผมบอกว่าเอา1,000 ซีซีเทอร์โบเทอร์โบเจอเทอร์โบเนี่ย City รุ่นเทอร์โบ RS เนี่ย 730,000 740,000 นอกจากเรื่องแรงกับเรื่องพื้นที่ภายในที่เหลือคุณได้อะไรบ้างอุปกรณ์ แต่ในขณะเดียวกัน Nissan Almera ราคาไม่ข้าม 700,000 แต่ระบบความปลอดภัยคุณครบเลย
อืม
คุณมี blind spot monitoring ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่แม้แต่ Honda CR-V ยังไม่มีเลย
Honda เดนวอนไง
ก็ Honda เขายึดติดกับ lane watch ไง
<laughs> เขายังสู้อยู่ครับเขายังสู้อยู่
กู ก็ดูแต่เลนดูแต่เลนคนอื่นเขาดูกระจกสองข้างกันแล้วไง
เออ
เนี่ย
ครับ
แล้วก็มีอะไรระบบเบรกอัตโนมัติมีให้
อืม
มีไฟสูงอัตโนมัติมีแล้วใน generation นี้
ครับ
แล้วก็มีระบบเตือนเวลารถเบี่ยงออกนอกเลน
ขาดอย่างเดียว Active Cruise อะพี่ Adaptive Cruise มา
Adaptive Cruise Control ซึ่งถามว่าในคลาสนี้ใครมีก็
พี่
Yaris Ativ
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าถ้าคุณอยากได้อุปกรณ์ตอนนี้เรื่องอุปกรณ์คนชนะคือ Yaris Ativ ถูกไหมครับ
อืมอืม
แต่ถ้าเรื่องแรงคนชนะคือ Honda
อืม
เอ้าแล้วใครที่อยู่ตรงกลางระหว่างนั้นพอดี
ใช่ อืม
นั่นก็คือที่ที่ Almera อยู่ตอนนี้เลย
อืมพอเวลามันแบบชัดเจนเรื่องแบบว่าจุดประสงค์ของอย่าง City กับ Yaris อย่างเมื่อกี้พี่
ครับ
คือหมายถึงว่ามันก็ชัดไปเลยไงพี่นึกออกป่ะแล้วมันทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเอาอันนี้โยนไปนี้เอาอันนั้นโยนไปอันนั้นอันนี้แบบ มันอาจจะแบบจับฉ่ายเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะพี่ในเชิงที่ว่าแบบว่าอย่างน้อยคนอื่นมันยัง stand for something ไงแต่อันนี้แบบว่าเอ้ยมัน จะยังไงซ้ายขวาดี
ผมถามฮาร์ดอย่างนี้แล้วกันว่าสมมติมันมีเด็กนักเรียน3คนแล้วฮาร์ดเป็นครูอย่างเงี้ย
อืม
เด็กคนหนึ่งเก่งกีฬาเก่งกิจกรรมชิบหายเลย แต่ GPA เกรดเฉลี่ยออกมา
อืม อืม
2.1 กับเด็กอีกคนหนึ่งเกรดเฉลี่ย 3.8 3.9 เลย
อืม
แต่ไม่สุงสิงไม่คุยกับใครมีเด็กอีกคนนึงเว้ยโผล่มาเกรดเฉลี่ย
อืม
3.0 แต่ทำกิจกรรมได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นนักกีฬาเหรียญทองประจำโรงเรียน
เล่นกิจกรรมด้วยอืม ครับ
เล่นดนตรีพอได้สุงสิงคนอื่นพอได้
ครับ
ถามว่าเราจะด้อยค่าไอ้คนที่มันทำทุกอย่างได้กลางๆแบบนี้ทำไม
ไม่หรอกครับไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกอืม
ถูกไหม เรื่องของเรื่องก็คือการจะเอาไอ้เด็ก3คนนี้ไปที่ไหนมันก็เหมือนกับว่าการเอารถเหล่านี้ไปเจอลูกค้าคนไหนเอง
ครับ
รถทุกคันมีจุดด้อยหมดแหละครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วว่ารถคันไหนมันมีสิ่งที่ตรงความต้องการของคุณมากที่สุดผมถึงมองว่านิสสันเขาอยู่ตำแหน่งนี้ดีแล้วแต่จุดที่เขาต้องพัฒนาตอนนี้ไม่ใช่เรื่องตัวรถจุดที่เขาต้องพัฒนาก็คือทำยังไงก็ได้คนที่รู้สึกว่าการซื้อนิสสันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
อืม
ซื้อรถไปแล้วมีคนดูแลอะไรเงี้ย
ถ้างั้น เรามาเข้าประเด็นสุดท้ายเลยแล้วกันครับถ้าพี่โยนมาอย่างนี้ก็คือมันก็มีพูดตรงๆมันก็มีเพื่อนผมบางคนบอกถามเรื่องนี้ถามตรงๆเลยนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้คิดเยอะกับวงการรถไงเขาก็เลยแบบว่าเออเนี่ยนิสสันมันจะไหวปะวะอะไรอย่างเงี้ยเนอะว่ากูก็ชอบรถเขานะข่าวบางวันกูอ่านแล้วกูก็ไม่สบายใจมันจะเจ๊งปะวะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เลยแบบว่าเออพี่แพนคิดว่าเออใน
ได้ครับ
as แบบทั้งแบรนด์ตอนเนี้ยครับนิสสันคือ
ครับ
อยู่ในจุดไหนอะฮะ
พี่บอกก่อนว่าพี่คงไม่สามารถเอาหัวเอาพุงเอาตัวไปเป็นประกันว่านิสสันจะอยู่ค้ำฟ้าตลอดไปในประเทศไทย
ครับ
แต่ถ้าหากทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ผมว่าเขายังอยู่ได้เรื่อยๆ
อืม
ในแบบที่ ไม่ดังมาก
อืม
ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องตายนี่ครับ ถ้าเกิดว่า นิสสันจะตายอ่ะ ตายเพราะอะไรเหรอเขายังมีเดอะแบกอย่าง Almera ซึ่งถึงแม้จะไม่ใช่อันดับหนึ่ง
กับคลิกก็วิ่งได้นะคลิกหมายถึงว่ายอดอะยอดเดิน
คลิก แล้วเดินเร็วด้วยนะ
ครับ
เดินเร็วจนวันหนึ่งมีคนเอาคอมแอร์กับอินเวอร์เตอร์ไปวางบนพื้น
คอมแอร์เออ
แล้วเขาก็สะดุดตุ้ม
เอ้ย
สะดุดเสร็จปุ๊บแล้วไงสะดุดเสร็จปุ๊บนิสสันแบบอยู่กับพื้นร้องไห้แงแงเปล่าสะดุดเสร็จปุ๊บเขาก็โอเคพยายามหาทางแก้พยายามหาทางแก้แต่ว่าทั้งลูกค้าและทั้งนิสสันเนี่ยก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน
อื มอืม
นิสสันมีหน้าที่ต้องเข้าใจลูกค้าว่าเราซื้อรถป้ายแดงเพราะเราอยากได้รถที่ไม่มีปัญหา
อืม
ถ้าผมรับรถมีปัญหาได้ผมซื้อมือสองไปนานแล้วถูกไหมครับ
ครับ
เพราะนั้นคุณก็ต้องพยายามเร่งรัดอย่างรวดเร็วและป้องกันให้ดีที่สุด ให้มันไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นในอนาคตอีกแต่ผมก็ต้องปรบมือให้ว่าในเคสของคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยผมมองว่าคุณแก้ได้เร็วแล้วบางคนอาจจะมองว่าผมอวยนิสสันหรือเปล่าคุณต้องคิดดูนะปัญหาเกิดคุณต้องเอารถมาวิเคราะห์ไม่ใช่ว่าปัญหาเกิดคอมแอร์เสียเอาเปลี่ยนคอมแอร์คอมแอร์เสียเอาเปลี่ยนคอมแอร์มันผ่าน stage นั้นมาแล้วและมันไม่หายไงคุณก็ต้องดูซิว่าเอ้าเปลี่ยน part คอมแอร์แล้วมันยังเสียอยู่มันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องไปไล่ดูตามจุดต่างๆแล้วพอไล่ดูเสร็จปุ๊บคุณต้องทำอะไรครับต้องทดสอบสิว่าในระยะยาวมันจะหายจริงถึงบอกว่าเนี่ยนั่นคือปัญหามันเกิดขึ้นได้แต่เกิดแล้วคุณออกมารับผิดชอบว่า เราเปลี่ยนให้โอเคตามที่มีปัญหานี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ อันนี้คือจุดที่เริ่มถู
เริ่มถูก
กแต่ยังไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
ผมจะพูดเสมอแล้วคนนิสสันหรือคนเชียร์นิสสันก็จะเกลียดผมนิสสันเนี่ยต้องเข้าใจตัวเองว่าเขาไม่ใช่ลูกรักลูกค้าจะเกิดมาพร้อมกับความรู้สึกว่า ผมอยากได้ Honda ผมอยากได้ Toyota มาเป็น choice default เพราะฉะนั้นการที่คนที่ไม่ใช่ลูกรักเนี่ยอยากได้แสงอยากได้ความสนใจบ้างคุณต้องฉายตัวเองให้เจิดจรัสกว่าชาวบ้านเช่นรถเนี่ยรูปทรงสวยสะใจกว่าคนอื่น แรงแรงกว่าคนอื่นออปชั่นเยอะกว่าคนอื่นภายในโดดเด่นกว่าคนอื่นพูดง่ายๆคือมีจุดที่โดดเด่นขึ้นมาจนเตะตาอย่างมีรูปธรรมมันต้องเป็นสิ่งที่ลูกค้าเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้น่าสนใจว่ะแล้วเขาถึงค่อยจะมาฟังสื่อมวลชนอย่างเราพูด
นอกเรื่องนี้นึงครับ
ครับ
หน้าใหม่
ครับ
ดีไซน์ออกมาเป็นยังไงครับส่วนตัวผมคิดว่าเวลาทำโปสเตอร์ถ่ายรูปทำ Lightroom จัด Photoshop อะไรอย่างเงี้ยสวย
ครับ
แต่ว่าพอผมเห็นคันจริงแล้วว่าอาจแบบว่าอาจจะแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อย match กับ expectation เมื่อเราเห็นแบบว่าความแบบโดดเด่นที่อยู่บนแบบอาจจะเป็นบิลบอร์ดไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลหรือเป็นบิลบอร์ดธรรมดาหรือว่าแบบสื่อออนไลน์โฆษณาอย่างเงี้ยเอ้ยมันเด่นนะมันสวยนะแต่พอเห็นคันจริงแล้วแบบผมยังแบบว่ายังไม่ค่อยลงตัวกับ modern design ของรถทั่วไปเท่าไหร่แต่ว่าถ้าจะเอาความชอบส่วนตัวพี่แพนในเชิงของหน้าใหม่เงี้ยอันนี้เป็นจริตแล้ว
ครับ
อันนี้แล้วแต่พี่เลยนะพี่รู้สึกไงกับหน้าใหม่แล้วแต่พี่
อันนี้แล้วแต่พี่จะ 100%ใช่ไหม
100% เลย
คือกูจะไม่โดนยิงตายด้วยการให้ความเห็นนี้เนาะ
โอเคครับ
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
ครับผม ครับ
ไม่ชอบครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่านิสสันสามารถสร้างรถที่หน้าตาหล่อเหลาได้ คุณดูอาริยะดิ
ครับ
หรือคุณย้อนไปดูในสมัยก่อนเรามีรถอย่างซินเวีย S15
วู้ฮู้
หรืออะไรต่างๆที่มันแบบ เฮ้ย คุณสร้างรถสวยเป็นอะแต่วันดีคืนดีคุณก็ลุกขึ้นมาบอกว่ากูจะ V motion แล้วก็มันก็เป็นดีไซน์ที่ชนะบ้างแพ้บ้าง ไอเวอร์ชันปี 2022 หรือ 2020 ก็ตาม หน้ารถเนี่ยทำมาสวยอยู่แล้ว มีกลิ่นของ GTR เบาๆ ความเป็น V ไม่เยอะเกินไป
อืม
พอเป็นตัวนี้ปุ๊บเรารู้สึกว่าดีไซน์ด้านหน้ามันถอยหลังว่ะ ซึ่งตรงกันข้ามกับภายใน
อืม
เนี่ยใน generation 2023 เนี่ยผมว่าเขาพัฒนาดีขึ้น
ดีขึ้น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 
ให้ความรู้สึกว่าดีขึ้น
พี่แอนให้การ minor change ครั้งนี้แบบว่าเอาภาพรวมเลยครับแบบว่าไม่ต้อง objective มากก็ได้หมายถึงว่าทั้งดูจาก effort เขาความพยายามทุกอย่างอะไรที่มันเกิดขึ้นมาตรงนี้พี่รู้สึกว่าคันนี้
ภาพรวม คะแนนตัวรถในภาพรวมมาผมให้ 9 9 เพราะว่า
จะ 9นะเฮ้ย ไม่แย่นะโอเคครับ
ผม ไม่แย่ไม่แย่ เพราะว่าอะไรครับชอบไม่ชอบเรื่องหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า อืม
แต่สุดท้ายเราก็ต้องพิจารณากันตามความจริงว่าสิ่งที่เขาให้มาอุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มากับราคา 699 เนี่ย เฮ้ย ถือว่าใจดีแล้ว
ครับ
ส่วนเรื่องนั่งสบายไม่สบายช่วงล่างแข็งไม่แข็งมันเรื่องแล้วแต่บุคคล แต่คุณต้องมองว่าเรื่องอุปกรณ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องความรู้สึก
อืม
อุปกรณ์คือเรื่องที่จับต้องได้
ครับ
อ่ะเขียนเป็นตารางได้ อุปกรณ์เขาให้เยอะอาจจะไม่เยอะกว่า Yaris ATIV แต่คุณก็ต้องมองว่า Yaris ATIV ก็ไม่ได้มีเครื่องเทอร์โบ 100 ม้า
อืม
ไม่ได้มีแรงบิดเยอะไม่ได้ไวขนาดนี้
ครับ
ถ้าอย่างเป็นพี่พี่ก็มองว่า Almera เนี่ยถ้าพี่เป็นคนตัวผอม Almera จะเป็น choice พี่เลย
ครับ
เพราะว่าเอ้าราคานี้เรื่องแรงไม่น่าเกลียดวิ่งหัวด้วย เรื่องออปชั่นก็วิ่งหัวเหมือนกัน
อืม อืม
ก็ลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดวันหนึ่งศูนย์นิสสันทุกศูนย์หรือว่าภาพลักษณ์ในการบริการของนิสสัน มันดีกว่าโตโยต้า
อืม
มันก็จะง่ายนะ เพราะว่าโดยตัวรถเนี่ยนิสสันดีอยู่แล้ว แค่นั้นเอง ส่วนที่เราต้องพัฒนาคือส่วนเรื่องของหลังการขายเท่านั้นเอง
อืม
นี่คือที่มาของว่าทำไมผมให้คะแนนเต็ม 10 มันยังมีจุดที่มันพัฒนาได้อยู่
อืม 9เต็ม10
แต่ว่ามันเป็น 9 ในความคิดผม
ไม่อืม อืม โอเคได้ครับก็ไงก็ขอขอบคุณพี่แพนมากครับที่มาช่วยผมวิเคราะห์คนดูว่าเห็นผมคุยเรื่องนี้มาก็แบบเขาน่าจะเข้าใจจริตผมแล้วแหละก็เลยแบบว่ามาชวนพี่แพนมาออกความเห็นสำหรับคนที่กำลังอาจจะเลือกดูคันนี้หรือว่ามีความสนใจหรือว่าแค่ติดตามข่าวสารรถยนต์เฉยๆ
อืม ครับ
นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณพี่แพนนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่องผมด้วยช่องพี่แพนด้วยนะครับผม
อา
The Clip Car Review แล้วก็ Daydream Drive นะครับผมยังไงครับ
ได้ครับ แล้วก็ ยังไงก็ตามพี่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณฮาร์ด Carnest ครับที่ให้โอกาสสื่อแก่ๆโลกเก่าไม่ชินเทคโนโลยี
ครับ ไม่โอกาส ไม่เรา โอกาสอะไรเนี่ย
แล้วก็ยังไม่มีทั้งเมีย ไม่มีผัวไม่มีอะไรนะครับก็ยัง
อันนี้ถือโอกาสโปร
ใช่ครับ
โมทตัวเองด้วย
ครับก็ยังอุตส่าห์ให้โอกาสมาร่วมทำคลิปอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณฮาร์ดด้วยนะครับผม
เนี่ย นะครับ ขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณนิสสัน
ครับ
ประเทศไทยด้วยครับที่ชวนพวกเรามาออกทริปวันนี้
ก็คงจะเป็นครั้งสุดท้ายครับที่เขาจะชวนเราสองคนมา
ก็ <laughs> เรียบร้อยปล่อยของทิ้งก็ออกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ